สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่คือหาดนางรำนะคะเขาเล่นอยู่นะคะน้ำน้ำใสนะคะ
เอากระเป๋าไม่เอาเลยกระเป๋าอ่ะ
น้ำใสดีนะคะเพื่อนๆเด็กๆเขาเล่นอยู่ มีนักท่องเที่ยวมานะคะเพื่อนๆ โซนนู้นนะคะ พอดียุพลีถ่ายไปค่ะ ปูนว่าง ฝั่งนู้นก็เป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารไปกลับได้นะคะแต่จะใช้ทำเวลาหน่อยนะคะมารถไฟ ยุพลีขอแนะนำให้มารถไฟเสาร์อาทิตย์นะคะ รถไฟเสาร์อาทิตย์ดีกว่านะคะเราก็ไม่ต้องไปไกลถึงหัวหินอะไรอย่างเงี้ยทะเลสวยๆก็มีนะคะคนต่างชาติก็ก็มีก็มาจากโซน ไอ้นั่นแหละค่ะ เขาจะบอกข้อปฏิบัตินะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนมาได้นะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังอยู่ ตอนนี้เที่ยงสามสิบแล้วนะคะ จะมีบอกเรือกล้วยหกคนรอบละ แปดสิบบาท หกคนรอบละกล้วยบิน คือหกคนรอบละรอบละแปดร้อยค่ะไม่ใช่แปดสิบบาท สี่คนอันนี้โซฟา อันนี้หกคน อุบัติเหตุ เนี่ยค่ะเรือจะเป็นแบบนี้ ใช้เรือพาย ชั่วโมงละสองร้อยสามคนสองร้อยห้าสิบ เช่า นี่เรือพายเขาก็มีให้เช่า เนี่ยนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนเยอะอยู่หน่อยค่ะวันนี้วันธรรมดานะคะเพื่อนๆยุพลีขอจบ